สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB Today นะครับผมแน่นอนฮะ วันนี้อยู่กับสองสุดหล่อที่สุดของ เอ็ม คอท นะครับ
คุณชอบเปิดแบบนี้นะ
ผมไม่รู้จะเปิดแบบไหนอะพี่
แล้วปฏิเสธไม่ได้ด้วย
ใช่
เออ
ใช่ไหมพี่ก๊อฟก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ
อยากจะให้แบบว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเชิญพี่สุวิทย์เข้ามาด้วย
อ่า
แล้วเป็นสามสุดหล่อ
สามสุดหล่อแห่งเอ็ม
ได้ไหม
คอท
ได้ไหม
อ่า
เออ อ้าววันนี้นะฮะเรามีข่าวมาฝากเยอะแยะ แล้วก็หลากหลายมากๆนะครับ
ครับผม
ข่าวแรกเนี่ยผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมที่จังหวัดสมุทรสาครฮะ
อืม
เกิดเหตุเพลิงไหม้แบบรุนแรงเหลือเกินนะฮะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ของที่นี่ครับไปไหม้โรงงานผลิตพัดลมเจ้าดังนะที่เนี่ยเขามีอยู่สองบริษัทด้วยกันนะฮะแต่ว่าเป็นเจ้าของเดียวกัน
อืม ครับ อืม ครับ
มูลค่าความเสียหายฮะอยู่ระหว่างห้าสิบล้านถึงหนึ่งร้อยล้านบาท
โอ้โหสูงมากนะเนี่ย
ลองชมภาพดูเชิญครับ นี่คุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะอันนี้คือตอนที่เกิดเหตุนะครับช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับของเมื่อคืนนี้นะครับก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ฮะสองบริษัทครับเป็นบริษัทที่ผลิตพัดลมรายใหญ่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครนะครับยี่ห้อ ที เค ที เขาตั้งอยู่บนพื้นที่ตำบลนาดีครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะฮะเจ้าของก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันทั้งสองบริษัทนะครับ ซึ่งทางสภ.เมืองสมุทรสาครครับได้รับแจ้งเหตุนะฮะก็เลยมีการประสานครับไปที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำบลนาดีฮะให้นำรถดับเพลิงครับเข้าระงับเหตุแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับ คือไฟมันแบบมันลุกลามเร็วมากแล้วมันก็แรงมากนะฮะ
โอ้ พี่
มันทำให้การดับเพลิงเนี่ยโอ้โหเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
คือหลังคาโกดังหายไปแล้วอ่ะพี่
ใช่ใช่นะฮะคือเขาเก็บพวกเม็ดพลาสติกพวกอะไรอย่างนี้ด้วยไง
ครับครับ
มันติดไฟง่ายนะฮะก็เลยมีการประสานครับขอรถดับเพลิงนะฮะจากพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดสมุทรสาครนะฮะแล้วก็จังหวัดรอบข้างนะฮะสุดท้ายเนี่ยต้องระดมกันมา ยี่สิบ คัน
โอ้โห
แล้วก็มีรถสนับสนุนมาเพิ่มอีกด้วยนะครับเพลิงเนี่ยฮะลุกลามครับจากด้านหน้าบริษัทนะครับไปถึงด้านหลังของบริษัทเสียหายเกือบทั้งหมด ไม่ได้เสียหายแค่โรงงานโกดังนะฮะเขาบอกว่ารถบรรทุกที่ขนส่งสินค้าครับเสียหายไปสามคันฮะ
ครับ อือหื ม
สำนักงานถูกไฟเผามอดหมดเลย
โอ้โฮ
นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงฮะบอกว่ามีปัญหาฮะปัญหาอะไรคุณผู้ชม คือว่าคือไฟมันลุกลามเยอะเร็วทำให้น้ำที่เตรียมมาเต๋อ
ครับ
ไม่พอ
อ้าว
เขานะฮะจะต้องไปเอาน้ำนะครับไปดึงมาจากบ่อเลี้ยงปลาแถวๆนั้น
โอ้โฮ
นะครับ บริษัทที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ
สุดท้ายใช้เวลากว่าห้าชั่วโมง
โอ้โฮ
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
อื้อฮือ
แต่มันก็ยังไม่สงบนะไอตอนที่เขาบอกว่าผ่านมาห้าชั่วโมงฮะก็ต้องพยายามเอาน้ำเนี่ยเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับ อืม ครับๆ
ไม่ให้มันแบบว่าประทุขึ้นมาอีกนะครับ เจ้าของสถานที่ประกอบเอ่อประกอบการนะฮะคุณคมสันเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเนี่ยครับคือคนงานเขาเลิกเวลาประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งประมาณนี้นะปรากฏว่ารปภครับได้ยินเสียงระเบิด
ครับ
ดังตูมนะฮะก็เลยไปดูครับนะครับพอดูปุ๊บภาพที่เห็นก็คือว่าสายไฟนะครับมันช็อตมันช็อตปุ๊บมันก็เลยมีประกายไฟฮะลุกลามไปตามสายไฟเขาก็พยายามแล้วนะฮะเอาถังดับเพลิงครับหลายถังเลยเอามาฉีดแล้วคุณผู้ชมแต่มันเอาไม่อยู่
อืม อืม ครับ
สุดท้ายฮะรีบโทรแจ้งนะฮะให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยมาช่วยแต่ว่ามันลุกลามเร็วเหลือเกิน
โอ
นะฮะเขาบอกว่าบริเวณนี้ฮะเขาเก็บเป็นพวกเม็ดพลาสติกแล้วก็พวกพลาสติกที่ฉีดแล้ว
้ อืม
ที่รอการขึ้นรูปที่จะทำเป็นอุปกรณ์เอ่อพวกประกอบพัดลมนี่แหละนะฮะไอ้พวกนี้
ครับ
มันเป็นวัสดุที่ติดไฟได้ง่าย
อืม
นะครับมันลุกลามฮะลุกลามไปถึงส่วนที่ประกอบเสร็จแล้วด้วยนะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยคือบอกเลยว่าพังเสียหายหมดเลยเขาบอกว่าแทบไม่เหลืออะไรเลยฮะ
โอ้โฮ
โรงงานเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะทำประกันวินาศภัยเอาไว้เนี่ย
ครับ
แต่เขาบอกว่ามันน่าจะไม่ครอบคลุมทั้งหมด
ครับ
นะคือตัวเขาเองเนี่ยเศร้ามากฮะ
อืม
โรงงานนี้เขาบอกทำกับครอบครัวฮะค่อยๆทำกันมาฮะ
ครับๆอืม
ทีละเล็กทีละน้อย จนปัจจุบันเนี่ยมีเนื้อที่สี่ไร่ด้วยกัน
อื้อฮือ
นะครับทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
ถึงปัจจุบันนี้ประมาณ สามสิบ ปีละ
โอ้โฮ
เขาบอกว่าโอ้โห แทบไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
มูลค่าความเสียหายก็น่าจะประเมินอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับก็เดี๋ยวจะมีการให้ผู้เชี่ยวชาญฮะด้านวิศวกรโรงงานเนี่ยมาประเมินความเสี่ยง
ครับ
ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าผมว่าน่าจะเข้ายาก
โอ้ แต่ว่าปีนี้เราพูดถึงข่าวอัคคีภัยบ่อยมากเลย
โอ้โหมีมาตั้งแต่ต้นปี
แล้วส่วนมาก ต้นเหตุเนี่ยก็คือเรื่องของระบบสายไฟ
อืม ใช่
หลายครั้งจริง ๆ นะฮะเออแล้วรายการเราก็เตือนบอกว่าอา
เราเตือนทุกวันนะรายการของเรา อืม
ว่าจริง ๆถ้าเป็นโรงงานเองก็ดี บ้านเองก็ดี หรือว่าสำนักงานเองก็ดีเนี่ยนะฮะ เรื่องของไฟระบบไฟเนี่ย จริง ๆ แล้วผมคิดว่ายังไงก็ควรจะต้องมีการตรวจตาทุก ๆ ไม่รู้อะ หกเดือนหนึ่งปีหรือยังไงก็แล้วแต่
คืออย่างที่บอกอ่ะหนึ่งปีขอสักหนึ่งครั้งนะ
ครับ
เออตรวจสักหน่อยนะฮะเพราะว่าคือเราก็ไม่รู้หนูเหนอมันจะไปแทะเมื่อไหร่เนาะ
โอ้โฮ ครับ ๆ
นะครับก็เดี๋ยวก็คงต้องมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
อืม อื้อฮือ
ว่ามันเกิดจากอะไร
โอ้ ครั้งนี้นี่ต้องบอกว่าความเสียหายนี่เยอะจริง ๆ นะฮะ อะ
อื
ไปอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของโจรนะฮะไม่รู้จะเตือนภัยยังไงเหมือนกัน โจรคนนี้เป็นคุณลุงคนหนึ่ง
ครับ
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีครับ ปั่นจักรยานมา สี่สิบ กิโลเมตรพี่
ออกกำลังกาย
ไม่ได้ปั่นมาออกกำลังกายอะสิพี่
เอาไปไหน
ปั่นมาขโมยของ แล้วพี่รู้ไหมเขาขโมยอะไร
ขโมยอะไร
เขามาตัดสายไฟบนถนนมอเตอร์เวย์พัทยามาบตาพุธครับทำเอาไฟฟ้าบนถนนเนี่ยนะฮะดับตลอดทั้งสายนะฮะตรวจสอบประวัติคุณลุงคนนี้ เคยมีประวัติลักลอบขโมยของมาแล้วด้วย แต่ไม่เข็ด
เคยทำมาแล้ว
เคยทำมาแล้วกลับมาทำอีก โอ้โห
เหมือนจะเพิ่มสถิติให้กับตัวเอง
อ๋อผมก็ไม่รู้อันนี้ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้
เมื่อก่อนอาจจะเริ่มจากยี่สิบ กิโลเมตร
ครั้งนี้เลยสี่สิบหรือเปล่า
เพิ่มไปเรื่อยๆ
เออนะฮะ
โอ้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนำกำลังตำรวจทางหลวงมาบประชันจังหวัดชลบุรีนะฮะเข้าทำการปิดล้อมป่าริมถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ดมอเตอร์เวย์พัทยามาบตาพุธนะครับก่อนถึงด่านเก็บเงินห้วยใหญ่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังจากที่ได้รับแจ้งจากศูนย์ควบคุมกลางหรือว่า
ครับ
ซี ซี บี นะฮะพบบุคคลต้องสงสัยกำลังตัดสายไฟอยู่นะครับระหว่างที่ตำรวจเข้าทำการปิดล้อมป่าเนี่ยตรวจสอบพบว่าเสาไฟส่องทางถนนมอเตอร์เวย์ถูกคนร้ายครับเขางัดฝาปิดเปิดใต้โคนเสาแล้วก็ตัดสายไฟฟ้าไปจนเกลี้ยงจำนวนหลายเส้นเลยเนี่ยตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะฮะ
ครับ
นะฮะซึ่งขณะที่ตำรวจทางหลวงกระจายกำลังล้อมปิดป่าเนี่ยก็ไปพบผู้ก่อเหตุอยู่แถวนั้นแหละครับกำลังทำอะไรอยู่นั่งแกะสายไฟคุณผู้ชมเพื่อนำลวดทองแดงไปขายครับจึงได้ทำการจับกลุ่มตัวทันทีทราบชื่อต่อมาก็คือนายวิรัตเจริญศิลป์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นชาวระยองนะฮะแล้วก็ยึดของกลางเป็นลวดทองแดงความยาวเส้นละประมาณ สี่สิบห้า เมตรจำนวน สาม เส้นด้วยกันมีครีมตัดเหล็ก หนึ่ง อันมีดอิโต้หนึ่งเล่มเอ่อหนึ่งเล่มนะครับจักรยานสองล้อถีบหนึ่งคัน อุปกรณ์มีแค่นี้เองพี่
อืม
อุปกรณ์มีแค่ครีมตัดเหล็กหนึ่งอันกับมีดอิโต้หนึ่งเล่ม
เขามาจักรยานอ่ะ ใช้คนอะไรเมกละเต๋อ
อ๋อ แล้วก็จักรยานอ๋อแค่นั้นเองผู้ต้องหานี่ให้การยอมรับนะครับว่าปั่นจักรยานออกมาจากบ้านจากอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองระยะทางก็อย่างที่บอก
เออ ฮะ เออ
สี่สิบ กิโลเมตรนะครับเพื่อมาก่อเหตุลักลอบตัดสายไฟโดยตัดสายไฟในเสาไฟสองทางนะครับสำเร็จไปแล้วสามต้นก่อนจะมาถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ดังกล่าว
อืม
สาเหตุที่ทำลงไปเนี่ยเพราะต้องการนำเอาลวดทองแดงที่อยู่ในสายไฟเนี่ยนะครับหาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันเบื้องต้นตำรวจก็จับตุมจับควบคุมตัวไปนะฮะจับกุมตัวไปแล้วก็แจ้งข้อหาว่าลักทรัพย์ที่ใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับแล้วก็อย่างที่แจ้งคุณผู้ชมไปตอนต้นเขาก็มีการไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังมาพบว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเคยก่อคดีลักทรัพย์มาแล้วหลายครั้งแต่ไม่เข็ดกลับมาทำอีก
ครับ ฮะ อืม เออ
โอ้แต่ว่าครั้งนี้นี่โอ้โห สุดยอดมากๆ ขับจักรยานมาปั่นจักรยานมา สี่สิบ กิโล เพื่อมาตัดสายไฟ แล้วมันเป็นสายไฟบนถนนมอเตอร์เวย์อะพี่
ครับ อื
อ๋อ
ม
โอ้โห
จริงๆนะพวกที่แบบว่าเวลาทำผิดอ่ะแล้วทำซ้ำอ่ะใช้ว่าซ้ำซากเนี่ย
ครับ
ความผิดควรจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ
อืม
ครั้งที่หนึ่งสมมุติว่าอ่าอาจจำคุกห้า ห้าวันสมมุตินะ
น่ะ
ถ้าทำซ้ำครั้งต่อไปก็สิบวัน
เออ
ครั้งที่สามสิบห้าวัน
ครับ
คูณไปเรื่อยๆดีกว่ามันจะได้เข็ด
เออ
เออบางทีพวกนี้รู้สึกว่าแบบทำผิดแล้วมันก็อ๋อเคยโดนแล้ว
เข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมา
เนี่ยไงมันเคยตัว
อืม ครับ
เออ
โอ้โห
คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดตากนะฮะ
ครับ
อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นกรรมติดจรวด มีหนุ่มคนหนึ่งฮะ ขับรถกระบะซิ่ง นะ ไปเจอด่านตำรวจ กลัวตำรวจฮะแหกด่าน แหกไปปุ๊บ ประสบอุบัติเหตุรถของเขาเนี่ยฮะพุ่งไปชนท้ายรถพ่วง จากนั้นกระเด็นไปชนรถเก๋งคันอื่น แล้วรถของเขาหวิดที่จะร่วงลงไปใน แม่น้ำปิงฮะ
อื้อฮือ
กรรมติดจรวดเขาทำอะไรมาอ้าวไปดูรายละเอียดนี่ฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โฮ โอ
นี่ฮะนี่ฮะเขาทำอะไรมาทำไมกรรมติดจรวดเหตุ
้ อันนี้คือสภาพหลังเกิดเหตุแล้วเหรอครับ?
อ่าใช่ใช่เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสักหกโมงเย็นนะฮะทางผู้กำกับการครับสภ.เมืองตากฮะก็นำกำลัง ตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามแล้วก็ฝ่ายสืบสวนนะครับร่วมกับหน่วยกู้ภัยสกัดจับฮะรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีขาว ทะเบียนยอยักษ์ทอทหารสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเชียงใหม่อ่าทำไมต้องสกัดจับเพราะว่าขับแหกด่านฮะนะฮะแหกด่านครับมาจากสภ.วังเจ้ามุ่งหน้าไปฮะไปทางถนนพหลโยธินไปทางภาคเหนือนี่แหละนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไล่ไปจนมาถึงสะพานกิติขจรครับบริเวณนี้ก็จะใช้เพื่อข้ามแม่น้ำปิงนะปรากฏว่ารถกระบะคันนี้ครับชนท้ายกับรถบรรทุกพ่วง
อืม
จากนั้นกระเด็นครับไปชนกับรถเก๋งของชาวบ้านแล้วเสียหลัก
ครับ
พุ่งชนกับราวปูนกั้นของสะพานกิติขจรเนี่ยตามภาพผู้ชมฮะเกือบที่จะตกลงไปความสูงนี่คือสิบห้าเมตรนะ
ถ้าตกลงไปอะนะครับโอ้โฮ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย สูงจริงๆนะครับพอชนปุ๊บคนขับก็รีบคลานออกมาฮะตำรวจก็เลยไปรวบตัวเอาไว้นะฮะทราบชื่อภายหลังว่าเป็นนายเกษมพงศ์นะครับเปิดมาสิ คุณทำกรรมอะไรเอาไว้
อืม
นี่ฮะไอ้ที่บรรทุกอยู่ด้านหลังครับก็คือ
ครับ ๆ
ไม้เถื่อนแปรรูปสิบสองแผ่น
อ๋อครับ
ขนาดหน้ากว้างครับ สี่สิบถึงห้าสิบ นิ้วความหนา ห้าถึงหก นิ้วความยาว สี่ เมตรครับเขาบอกว่าเขากำลังรับไม้เถื่อนเนี่ยฮะก็รับมาจากตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับจะไปส่งร้านเฟอร์นิเจอร์ขาย ที่ภาคเหนือ แต่เจอตำรวจตกใจเหยียบมิดเลย
อืม
ควบคุมรถไม่อยู่ก็เลยประสบอุบัติเหตุตามที่เห็นภาพนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่างั้นเดี๋ยวจะต้องมีการประสานฮะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้มาตรวจสอบไม้ของกลางแล้วอะไรคุณผู้ชมขยายผลต่อเขาบอกว่าอะไรล่ะ
อืม
ก็จะไปส่งนี่ร้านเฟอร์นิเจอร์ทางภาคเหนือ
ครับ โอ
เตรียมตัวเล้ยเดี๋ยวตำรวจไปหา
อ๋อ
เดี๋ยวตำรวจไปหา
พอขยายผลปุ๊บดำเนินคดีต่อไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องเป็นทอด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 ไปว่าใครรับมาจากไหนกำลังจะไปส่งที่ไหนใครเป็นคนรับซื้อของ
แน่นอน เออ เออติดต่อกับใครตัดบริเวณไหน
อืม ครับผม
เออเอาหมดฮะเอาหมด
โอ้โห
อย่างเงี้ยต้องจับ โอ้โหจริงๆเลยเออกรรมติดจรวดจริงๆนะ
นะติดจรวดจริงๆนะฮะอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งพี่เป็นเรื่องของ เรื่องของการขับรถซิ่งเหมือนกัน
ครับ
อ่าแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แหกด่าน
เออ
ไม่ได้แหกด่านคุณผู้ชมครับแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีรถยนต์คันหนึ่งซิ่งมาก
อืม
ปาดไปปาดมาแล้วสุดท้ายครับแม่
จอดเหรอ
แม่อันนี้ก็ติดจรวดเหมือนกันพี่
อ๋อ
กรรมติดจรวดเหมือนกันปาดไปปาดมา
ปาดไปปาดมาแล้วจอด
ไม่ได้จอดอ๋อมันมันก็จอดแหละแต่ไปจอดอยู่ท้ายรถพ่วง
เออ อ๋อก็มันไปต่อไม่ได้แล้วไงรถมันติด
ใช่ <laughs> มันชน
ฮะฮะ
มันชน
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋ออ๋อ
อ่าไปชนอยู่ท้ายรถพ่วงครับผมเอาไปดูภาพกันหน่อยฮะ
ครับ
ผู้ใช้ TikTok รายนี้ครับเขาโพสต์คลิปอุบัติเหตุบนท้องถนนจะเห็นรถยนต์สีดำนะครับผมพยายามขับแซงซ้ายเอาเมื่อกี้ชนพอดีเนี่ยขับแซงซ้ายแซงขวาเนี่ยนะฮะเปิดไฟเลี้ยวมั่วซั่วไปหมดนะฮะเสร็จ เบี่ยงซ้ายเข้าไปผมเชื่อว่าจังหวะเบี่ยงซ้ายเนี่ยเขาไม่น่าจะเห็นเพราะว่ารถคันข้างหน้าเนี่ยมันเป็นรถที่มีขนาดใหญ่นะฮะก็เป็นรถ เอ็ม พี วี อ่ะมันก็ใหญ่แหละมันมองไม่เห็นหรอกอ่า
คือเอาจริงๆไม่มีทางจะเห็นเลยดีกว่า
เออ
เพราะว่าจังหวะออกซ้ายปุ๊บเนี่ยก็เจอแล้วอ่ะ
นะฮะ ตูมเต็มเต็มเลยครับผม
เออ ครับ
นะฮะก็เรียกเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์ถึงพฤติกรรมการขับขี่บนท้องถนนอย่างปลอดภัยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะยังไม่รู้ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าแต่ก็อยากออกมาเตือนนะฮะจากคลิปนี้ว่าเวลาขับรถเนี่ยให้ใจเย็นๆกันหน่อยอย่าขับรถปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนแต่ยิ่งโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ยวิสัยทัศน์ของคุณเองเนี่ยนะฮะมันจะไม่ดีเท่าช่วงกลางวัน
อ
การขับรถืปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้เนี่ยถือว่าอันตรายมากๆแล้วรถแบบนี้เนี่ยคือสามเลนผมปาดเนี่ยผมว่ามันยังอันตรายเลยเนี่ยมันมีอยู่แค่สองเลนเองแล้วมาดึกๆขนาดนี้พี่ปาดเข้าขวามาตบเข้าซ้ายทันทีเป็นยังไงฮะจบที่ท้ายรถพ่วงครับ
ม ครับ อืม
นะฮะอันนี้ก็เอามาฝากกันไว้สำหรับคนที่ขับรถนะครับว่าอย่าเลยปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้นะครับยิ่งช่วงกลางคืนเนี่ยอันอันตรายมากระมัดระวังกันด้วยครับ
โอ้มันคล้ายๆเป็นเป็นบนสะพานด้วยหรือเปล่า
อือหือ อืม
ใช่ไหมหรือเปล่า
มันสองเลนนะพี่เออ้
โอ
โอ้โห
โอ้น่ากลัวจริง
ครับ
แล้วข้างหลังแบบ ล้อแบบ
อืม
โอ้กระดกขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่เอาแล้วเลนซ้ายเนี่ยคืออย่างที่ทราบกันว่าเลนซ้ายเนี่ยมันเป็นรถเลนวิ่งช้า
ครับ
แล้วในกรณีถ้าสมมติว่าเป็นสะพานจริงๆมันก็ยิ่งเป็นเลนที่รถบรรทุกหรือว่ารถขนาดใหญ่ที่เขาจะต้องใช้กำลังส่งเยอะๆซึ่งต้องวิ่งช้ามากๆอยู่แล้ว
อืม เออ
อืม
โอ้เมื่อกี้ที่มาของคำว่าเสยยกล้อนะ
ครับ
เออเสยปักยกล้อหลังเลย
เออ
ระวังกันหน่อยครับมันอันตรายจริงๆ
ครับ
เออคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงบริการหลังการขาย
ครับ
เรารู้สึกยังไง โอเคนะ
อ่า ดีสิฮะ
เออพอแบบว่าซื้อสินค้าไปแล้วบริการไปแล้วโทรมาสอบถาม
ซื้ออะไรมาปุ๊บ อ่าถามไถ่หน่อยอ้าวบริการของผมเป็นยังไงอ่าเราก็รู้สึกดีอุ่นใจว่าใช้บริการหรือว่าซื้อสินค้าของคุณอ่า
โอเคไหม อ่า ให้คะแนนหน่อย แนะนำหน่อย
ครับผม
เออแต่มันก็เหมาะที่จะใช้กับพวกที่แบบว่าเราซื้อของมาหรือเปล่า
ครับผม
เฮ้ย มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชม
ฮะ
บริการหลังการขายฮะ
มิจฉาชีพมี after service เหรอพี่
ค่อยๆฟังไปก่อนนะมันเริ่มอย่างนี้ฮะมันเริ่มจากมิจฉาชีพคุณผู้ชมครับโทรไปหาหนุ่มคนหนึ่งพยายามจะหลอกนะแต่งตัวนะฮะเป็นตำรวจแต่มันไม่เนียน
ครับ
มันไม่เนียนมันไม่ได้ไม่เนียนแค่การแต่งตัวนะฮะ
ครับครับ
ฉากหลังก็ไม่เนียน
อืม
หน้าก็ขาวขาว
เอา
ไม่รู้ใช้แป้งอะไรนะฮะ หนุ่มคนนี้เขาก็เล่นด้วย
ครับ
เออเขาก็เล่นด้วยฮะเขาก็ทำไปบอกว่าเออมองไม่ชัดอ่ะเออพี่ทำไมพี่หน้าตาเหมือนเขียดจัง
ฮะ
หลอกว่าเขาเลย
เราว่าซะอย่างนั้นเลย
เออทางนู้นบอกเฮ้ยไม่คุณพูดผมอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้ทางหนุ่มก็บอกอ๋อโทษทีพี่เออไม่เหมือนเขียดเหมือนคางคก
เพราะว่าเขาแต่งตัวเป็นตำรวจเหรอ
เออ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 ทางนู้นก็แบบว่าเหมือนแบบโกรธนะคุณพูดจาอย่างนี้กับผมได้ยังไง
เออ ผมเป็นตำรวจนะ
เออเออเออสุดท้ายน้องบอกอ๋อโทษทีมองไม่ค่อยเห็นหยิบแว่นมาใส่ครับอ๋อเห็นแล้วพี่โทษทีเออพี่ไม่ได้เหมือนหรอกเออกบกับคางคกกับเขียดอะพี่เหมือนตัวเตี้ยอะไรครับ
อ๋อ อ๋อ
เออเขาใช้อีกคำหนึ่งอะนะ
อ๋อครับไม่ใช่ต่อเต่า
เออเออ พอทางนู้นได้ยินอุ้ย
<laughs>
พูดว่าเหมือนตัวเตี้ยนะครับวางหูไปเลย
อ๋อเหรอ
นี่จุดเริ่มต้น
ครับ
จุดเริ่มต้นนะฮะหนุ่มนี่ก็นึกว่าเออมันจบไปแล้วมั้ง
อ๋ออ๋อ
เออไม่มีอะไรมั้งปรากฏว่าคุณผู้ชมหลังจากนั้นไม่นาน ไอ้มิจฉาชีพคนนี้มันโทรกลับมาฮะ
โทรกลับมาอีก
แล้วโทรมาถามว่าอะไรรู้ไหมน้อง เมื่อกี้ที่พี่คุยกับน้องอ่ะ มันใช้ได้ไหม พี่น่าจะไปหลอกคนอื่นได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
น้องว่ามันเนียนไหม
อันนี้มันไม่ใช่ after service พี่อันนี้มันถาม
นี่นี่นี่
feedback
นี่มันต้องมีอะไรปรับปรุงไหม เฮ้ย มันมีแบบนี้อยู่ด้วยคุณผู้ชม
เออ
ชมคลิปไปเลยยาวๆเชิญฮะ
แล้วตรงนี้ผมสอบถามไปที่ว่าผมพูดเหมือนตำรวจบ้างไหมหรือว่ายังไง หรือว่าไม่เหมือนเลย
โอ้ยเหมือนเป๊ะเหมือนตำรวจเลย
เหมือนอยู่เนาะ
เหมือนเลย
เหมือนอยู่เนาะ
ใช่
แต่ก็ก็พอได้อยู่เนาะแต่ว่าตรงนี้มันก็หลอกไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่าคนมันรู้เยอะแล้วเนาะแต่นี้เนาะ
ใช่แบบนี้หลอกไม่ได้แล้วต้องแบบอื่น
นะ
ใช่
น้องรู้ใช่ไหมว่าผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ฝั่งไหนน้องรู้เนาะไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทยนะ
รู้ครับ ใช่รู้ครับรู้มันเลยทำอะไรไม่ได้ไงครับ
มันก็ไม่ได้มีเสียหายอะไรมากมายนี่แต่คนถ้าหากว่าเขาไม่โอนอะไรก็ไม่ได้มีการทำร้ายอะไรเขานี่ ทำได้ก็
อืม
บางคนโอนมาบาทเดียวก็มีโอนมาห้าร้อยสองร้อยสามร้อย
ไม่แล้ว เอาจริงๆมันรวยไหมอะคืออันนี้สงสัยอะมัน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 ได้เงินไหมได้เงินเยอะไหม
มันบอกไม่ได้หรอกน้อง
แต่แต่รวยไหมรวยรวยใช่ไหมรวยหรือไม่รวย รวยเลยใช่ไหม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเบอร์นี้กันโดนคือโทรมาเบอร์นี้กันตลอดเลย แต่ข้อมูลไม่ตรงนะข้อข้อมูลมันไม่ใช่ปัจจุบันมันเป็นข้อมูลเก่าครับ
แล้วผมพูดเหมือนตำรวจบ้างไหม
ก็บอกแล้วว่าเหมือนเหมือนเหมือน
ก็พอเหมือนได้อยู่เนาะ
ใช่แต่ว่าเสื้อคิดคิดว่าแบบพวกเสื้อพวกอะไรเงี้ยพวกฉากหลังมันดูแบบมันดู ทำขึ้นมาหน่อยอะต้องแบบเนียนๆกว่านี้
แต่นี่แหละโอเคโอเคโชคดีโชคดีครับ
เออก็อัดเสียงไว้อะ
อย่าบังข้อมูลนะครับผม จับจับดีๆจับดีๆ
ทำไมหน้าผู้กองเหมือนเขียดเลยอะครับ
จับ อะไรนะครับ
หน้าผู้กองเหมือนเขียดเลยครับ
เหมือนอะไรนะครับ
เหมือนเขียดครับเขียด
เขียนอะไรครับ
คางคกอะครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงพูดจาแบบนี้เลยครับผม
เหมือนเลยอะครับ โอ้ใช่เลยครับเหมือนเป๊ะ เหมือนมีเข่าด้วยไหมครับเนี่ยคนเนี้ย มีมีเข่าหรือเปล่า
คนไหนครับ
ผู้กองผู้กองมีเข่าไหมครับ
อ่าแล้วทำไมพูดจาแบบนี้เลยครับผมมีเขาอะไรเลยครับ
มีเข่าไหมครับผู้กอง
แล้วแล้วแล้วเราบอกว่าตาเรามองไม่เห็นเนี่ยเราถอดแว่นออกแล้วตาเรามองไม่เห็นแล้วเราบอกว่าผมหน้าเหม็นเหมือนคางคกเหรอ
อ๋อเอาผม
ครับแล้วมีเขาด้วยแล้วเราทำไมพูดจาแบบนี้เลยครับผม อ่ะ
อ๋อเหมือนคนละครับเหมือนเหมือนละ เหมือนคน
อ่า
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิมันมีอยู่จริงฮะไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อฮะ
คือต้อง
เนี่ยหลังหลังจากคลิปเนี้ยสักพักหนึ่งน้องเขาก็พูดว่าเออเออไม่เหมือนละสุดท้ายพี่พี่พี่เหมือนตัวเตี้ยเลย
เออหน้าเหมือนคนเตี้ย
เขาเขาวางหูเขาวางไปเลย
อ๋อ คือคลิปแรกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นคลิปที่
คลิปตอนที่โทรโทรกลับมาบริการหลังการขาย
เกิดหลัง อ่า อันนี้คือคลิปแรก
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยคุณ มิจฉาชีพสมัยนี้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอฮะมีโทรกลับมาถามด้วยเหรอครับเฮ้ย
เออ ครับ
ผมทำเหมือนไหมผมต้องปรับปรุงอะไรไหม
อย่างนี้พอพอจะไปหลอกคนได้ไหม
เฮ้ย บ้าบอนะพี่แต่มันมีอันนึงนะที่น่าตกใจนะ
เออ เออ ครับ
ที่น้องถามนะพี่ผมถามจริง
อืม
ทำแบบนี้รวยไหม ทางนู้นตอบว่าบอกจำนวนไม่ได้แต่รวยเฮ้ย
เออ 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 อ๋อ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเต็มใจเลยอะ
ก็มิจฉาชีพอะพี่
ที่เราเคยดูข่าวมาบ้างนะ
อืม
ดูในหนังมาบ้างอะจะเหมือนโดนบังคับใช่ไหม
ครับครับ อืม
เฮ้ยนี่มันเหมือนเต็มใจทำนี่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวนะแบบนี้นะ
ครับ
เออเอาเต๋อบ้างไหม
อ๋อฮะ
เอาบ้างไหม
อะไม่ไม่เอาสิ หมายถึงว่ายังไง
จะได้แนะนำพี่เขาไง
ไม่เอา
เหรอแล้วพี่เขาใช้แป้งเบอร์อะไรเมื่อกี้
ผมว่าน่าจะใช้เบอร์อ่อนไปเยอะมากเลยอ่ะ เบอร์อ่อนกว่าหน้าไปเยอะมากเลยอ่ะ
เออพี่เออไม่เอานะ
สักสองสามเบอร์อ่ะ ค่อนข้างเทาไปนิดนึง
เป็นมิจฉาชีพมันไม่ดีครับ เออสุดท้ายพี่จะบอกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรนี่โทรไปแล้วเขาโอนมาเองก็เหอะมันไม่ดีพี่
เออ นะ มันคือการหลอกลวงคน
อย่าทำเลย อย่าทำเลย
นะ โอ้แต่ว่าก็นับถือน้ำใจน้องเขาจริงๆ
เออ
เขาถามข้อมูลอะไร ถามคำแนะนำอะไร น้องเขาก็ให้คำแนะนำเหลือเกิน เออ
น้องน่าจะใจดีสู้เสือแหละคือเหมือนแบบพยายามจะแบบล้วงความลับอะล้วงข้อมูลอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
เออ
นะ
อืม
อ่ะ คุณผู้ชมครับ คราวนี้เรามีสินค้าดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมกันนะครับ จากธกสนะครับ A Product วันนี้นะครับผม ใครจะคิดว่าเปลือกส้มโอ ที่ดูแล้วไม่มีมูลค่าจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์โลชั่นและเจลอาบน้ำสุดพรีเมียมได้นะครับ ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านบางพลับ จังหวัดสมุทรสงคราม ได้นำเปลือกส้มโอนะครับ ที่เกษตรกรเนี่ยปลูกกันมากในพื้นที่มาสกัดเป็น Essential Oil นะครับ แล้วก็มาทำเป็นโลชั่นเจลอาบน้ำภายใต้แบรนด์สวนแสงตะวันจะเป็นยังไง น่าใช้ขนาดไหนไปติดตามกันครับ
เนื้อโลชั่นของเราเนี่ยเป็นเนื้อโลชั่นที่เวลาทาไปในผิวแล้วว่าทาแล้วมันจะซึมซับเร็ว มีกลิ่นหอมธรรมชาติไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่เราปรุงแต่งนะครับส่วนเจลอาบน้ำนะครับก็เป็นเจลอาบน้ำที่ได้สารสกัดจาก essential oil จากเปลือกส้มโอล้วนๆเลยทำให้เราอะผ่อนคลาย ส้มโอปลอดสารพิษของเราเนี่ยมันก็เป็นส้มโอที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามอยู่แล้วนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยเราก็ต้องปอกส้มโอเนี่ยเลี้ยงกับนักท่องเที่ยวนะครับทีนี้เปลือกเนี่ยมันก็ยังมีปริมาณมากอยู่นะครับเปลือกเขียวๆของเปลือกส้มโอเนี่ยมันมีน้ำมัน หอมระเหยอยู่เราก็ต้องหาวิธีสกัดน้ำมันตัวนี้ออกมานะครับผมเราก็ส่งไปที่มอเกษตรกำแพงแสนสกัดได้น้ำมันหอมระเหยมาพอเราได้น้ำมันมาปุ๊บผมก็มาสู่กระบวนการในการเอาน้ำมัน essential oil มาทดลองนะครับทำเป็นโลชั่นทดลองใช้เองก่อนแล้วก็ตอนหลังก็ไปทดลองกับนักท่องเที่ยวนะครับเป็นของแจกไปเลยตอนนั้นนักท่องเที่ยวก็บอกว่าถ้ามีจำหน่ายเขาก็สนใจที่จะซื้อนะครับตอนหลังผมก็เลยเข้ามาสู่กระบวนการในการทำจริงจังเลย ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ส้มโอที่เราปลูกในพื้นที่นะครับปลอดสารเคมีนะครับเปลือกที่เราเอามาทำเป็น essential oil เนี่ยเราก็เอาทำวิจัยแล้วว่าไม่มีสารเคมีใดทั้งสิ้นเลยก็ปลอดภัยอีกเช่นกันนะครับทำให้ผิวชุ่มชื้นนะครับเหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายด้วยนะครับใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเราก็ได้หนึ่งในสิบของ A Product ของธกสมานะครับแล้วก็ติดนะครับหนึ่งในหกของผลิตภัณฑ์ในโครงการของ A Product Premium นะครับ ส่วนเจลอาบน้ำนะครับก็เป็นเจลอาบน้ำที่ได้สารสกัดจาก essential oil จากเปลือกส้มโอล้วนๆเลยทำให้เราอะผ่อนคลายอาบน้ำเสร็จแล้วนะเรามีกลิ่นหอมๆตอนหลับสบายนะครับตัวนี้ผู้สูงอายุเขาจะชอบมากนะครับ ส้มโอที่เขาต้องเอาทิ้งอ่ะเพราะว่ามันไม่มีราคาผมเห็นคุณค่าตรงนี้ผมก็เลยไปบอกเกษตรกรในชุมชนว่าตัวนี้ผมรับซื้อหมดเพื่อที่จะเอาเปลือกส้มโอนะครับมาทำเป็น essential oil นะครับมันก็เหมือนว่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกระดับหนึ่งเกษตรกรก็มีรายได้เพิ่มขึ้นชาวบ้านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำเจลอาบน้ำแล้วก็โลชั่นส้มโอครับผมธกสเนี่ยเขาก็ให้โอกาสนะครับสำหรับ ชุมชนเล็กๆของผมนะครับขอบคุณธกสนะครับที่ ช่วยเกษตรกรนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นมีงานทำมีผลผลิตนะครับดีๆนะครับออกมาจำหน่ายกันนักท่องเที่ยวนะครับ
นี่ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจระดับ A Product Premium จากธกสนะครับผมศูนย์แสงตะวันโพเมโล
เออ
Natural Lotion และเจลอาบน้ำช่วยเหลือเกษตรกรด้วย
เออ ดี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 อ่ะพักสักครู่นะฮะช่วงหน้าผมมีเกมโชว์มาฝาก
ครับ
อย่าพลาดเลยนะ เกมนี้สนุกมาก เดี๋ยวกลับมาครับ